มีเพียงเธอแค่คนเดียวให้ฉันข้างใครเธอคนเดียวอิสริยา เฮ้เฮ้ ก็ฉันมีเธอเป็นตัวเป็นตนให้คิดง่ายๆแล้วใครจะ
ไอมีช็อปร้านบริการกด gamepass แบบต่างๆ rate โคตรจะสูง มีทั้ง Blox Fruits นะครับผม แล้วก็ King Legacy นะ ตอนนี้มีกิจกรรม rate 11 ด้วยนะ ก็ค่อนข้างจะ rate จะสูง สามารถไปใช้บริการกันได้นะครับผม มีบริการฟาร์ม map ของ Blox Fruits แล้วก็ King Legacy ด้วยนะครับผม ลิงก์อยู่ด้านใต้นะครับผม อย่าลืมใช้บริการกันด้วย เข้าใจไหม ไป
มาแล้วลูกจ๋าร้านกดเกมพาที่หนูอยากได้
ขอแนะนำร้านนี้เลยเอมิก็ช็อปนะครับผมร้านนี้ก็มีบริการฟาร์มทั้งหมด Fruits แล้วก็ King Legacy นะครับผมแล้วก็กด gamepass ต่างๆนะมี map มากมายหลาย map มากมายเลยนะครับผม rate 10โอ้โหคือแบบค่อนข้างจะ rate ดีเลยนะครับผมแล้วก็มีบริการเติม Roblox นะครับผมทั้ง VIP แล้วก็ ID Pass นะครับผมก็อย่าลืมใช้บริการเยอะๆนะลิงก์อยู่ด้านใต้นะครับผม see you.
โอเคขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ผมเดนอนเหมือนเดิมนะครับก็ สำหรับวันนี้นะครับผมก็มาอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Thriller Piece นะครับก็เป็น map ตอนนี้ยังไม่เปิดให้เล่นเหมือนเดิมนะครับก็คือเหมือน map ที่แล้วที่ผมเพิ่งทำคลิปไปเนาะก็คือจะเปิดน่าจะเปิดภายในปีนี้นะก็เดี๋ยวจะพามาดูก่อนนะครับผมสำหรับ map ที่แบบ กำลังจะเปิดแล้วก็มีความสวยงามนะครับผมโอเคอันนี้จะเป็นผ้าคลุมใหม่ผมเองนะครับ โอเคนะครับตรงนี้ก็จะเป็นรับ quest นะครับผม ก็ can you hear me โอเคแล้วก็จะกดไปนะครับแล้วก็มันจะให้เราไปฆ่าลิงซึ่ง ผมมีผลปีศาจนะครับผมเดี๋ยวผมจะกิน ที่ผมดูมาแล้วนะครับอันนี้ผลคีเอเนาะเฮ้ยผลคีเอมันแปลกมากเลยนะดูดิ อันนี้ผลมากูปะ อ๋อนี่เมื่อกี้มันเป็นผลนะที่อ๋อเมื่อกี้ผมน่าจะเผลอกินเข้าไปแล้วมั้งน่าก็ใช้ผลนี้แล้วกัน มาเดี๋ยวมาดู skill นิดนึงนะครับผมสำหรับ skill น่าจะเป็นการต่อยนะครับ ล่างมันหน่อยดีกว่า X เอ้ย X จะเป็นการตบนะครับเนี่ยเดี๋ยวตบไปดู มันจะเอา อันนี้ออกมาเอาแล้วก็ตบนี่แล้วก็ทุบลงพื้น แล้วก็ตบ ลิงกังพวกเนี้ยผมลิงไม่ชอบลิงอยู่ด้วย บับกันไปแล้วอ่ะ อย่า โอ้ยโอ้ยโอ้ย ก็ เอฟเฟกต์ค่อนข้างจะดังนะครับซึ่ง โอเคแต่เอฟเฟกต์มันค่อนข้างจะดังเลยนะจริงอ่ะ คือถ้าโดน combo เป็นแบบหลายๆตัวนะครับก็เรียบร้อยครับซีมองเทงครับ ย่า ยังฆ่าลิงไม่ได้สักตัวเลยตอนเนี้ย โอ้ยเนี่ยนี่ damage กูเยอะอยู่นะเนี่ย ได้ skill T รู้สึกเหมือนจะเป็นการบินหรือเปล่านะ น่าจะใช่นะครับผม โอเค ผมมีเรื่องไม่อยากสู้กับไอ้นี่แล้วดิแม่งสู้ยากด้วยช่างมันแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปกินผลอื่นดูดิ กินผลน้ำแข็งหน่อยดิ แล้วผลที่เอนะครับผม select skill ก็จิ้วปล่อยไป อันนี้จะเป็นน้ำแข็งนะครับ skill อันนี้เป็นน่าจะเป็น phoenix เป็นนก phoenix น้ำแข็งนะครับอ่ะ skill V เป็นอ๋อไอ้ที่กดผิดนะกด T ก่อนนี่เป็น Blade นะก็สามารถ จับดาบมาแล้วก็พุ่งไปข้างหน้านะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรากินซูเกะซูเกะน่าจะมีแค่ล่องหนเนาะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับวันนี้ สำหรับซูเกะนะครับผมinvisible กดซะอย่างเดียวนะก็คือล่องหนอย่างนี้ ก็จะมีประมาณนี้แหละมันไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปกินผลอื่นอีกนิดนึงเอ้ยกลับเป็นร่างธรรมดาก่อน โอเคกลับมาแล้วนะครับอ่ะผลบอม แล้วผลบอมก็ โยนระเบิดแบบลูกน้อยๆไปอ่ะแล้วก็แบบจะระเบิดออกมานะเดี๋ยวระเบิดโยนให้ดูอีกรอบ ไปนอกก่อน ปิ้วบ้ามันจะเป็นลูกน้อยๆออกไปนะครับผมก็คือถ้าใครเห็นเมื่อกี้ก็นั่นแหละอ่ะ skill 2จะเป็นการระเบิดเป็นการระเบิดตัวตายนะครับซึ่ง ผมว่าดูจากทรงแล้วถ้าแบบยิ่งเลือดเยอะนะยิ่งเลือดเยอะก็จะแปลว่า เรา ยิ่งระเบิดแรงนะครับทรงคล้ายๆอาจจะคล้ายๆแกนพีชนะ เหลือผลแสงนะครับเรากินผลแสงกันแล้วกันนะ อ่ะสำหรับปิกานะครับอ่ะ skill แรกก็จะเป็นการเตะเนาะเตะแสงออกไปแล้วก็อันที่2จะเป็นดาบแสงนะครับ กดไม่ได้ แต่มีหน้าไม่ถึงหรอไม่แน่ใจนะครับลองเซตตัวอีกรอบหนึ่งเนาะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ามันเป็นอะไรนะ ผมเกิดนี่อ่ะ เปลี่ยนชุดด้วย ดาบแสง skill C T V อ๋อรู้สึกน่าจะยังไม่มี skill เพิ่มเติมนะครับน่าจะมีแค่นี้อยู่เนาะก็จะต้องรออีกทีนะว่าตัวเกมจะเอาเป็นยังไงต่อนะครับผมโอเคก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับ พวกอะไรนะ ของโมเดลต่างๆในเกมนะครับสามารถไปดูเพิ่มเติมใน Discord ได้นะครับจะทิ้งลิงก์ Discord ไว้นะครับผม สามารถมาเป็น tester ได้นะรู้สึกจะต้อง donate 2,000 Robux นะครับผมถึงจะ ได้เป็น tester นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ ใช่ไหม น่าจะใช่ครับน่าจะต้อง donate ประมาณ 2,000 Robux หรือว่าอาจจะน้อยกว่านั้นเนาะก็สามารถไปดูใน Discord ได้เลยนะครับผมอ่ะระบบต่างๆก็จะมีประมาณนี้นะอ่ะเดี๋ยวก็ให้กด M ดูนี่จะเป็นระบบ UI แล้วก็ไม่น่ามีอะไรเพิ่มแล้วนะ โอเคก็จะมีประมาณนี้แหละนะครับผมสำหรับตัว map เดี๋ยวรอแบบเปิดมาเดี๋ยวก็อาจถ้ามีคนเล่นมากเดี๋ยวจะมาทำคลิปให้แล้วกันนะ ก็สำหรับวันนี้ผมก็รู้สึกว่าค่อนข้างจะสวยเลยนะเพราะมันมีหลอดอาหารด้วยนะครับเห็นไหมก็เดี๋ยวรอดูนะอีกทีนึงว่า map จะเป็นยังไงนะครับโอเคสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็จะมีคลิปนี้แหละก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผม เดี๋ยวคลิปต่อไปจะทำคลิปแบบไหนก็รอติดตามกันได้เลยแล้วกันนะอ่ะสำหรับช่วงนี้ก็อาจจะเป็นคลิป ส่วนใหญ่แบบพวกนี้มันจะเป็นคลิปวันพีซหมดเลยนะครับผมก็ต้องรอดูอีกทีนะว่าแบบมีคนจะทำคลิปแบบอื่นเอ้ยมีคนจะทำแบบอื่นมาไหมที่ผมส่วนใหญ่ที่ผมอยู่ใน Discord ก็คือจะเป็นพวกวันพีซนะครับผมแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือจะเป็นพวก Demon Slayer เนาะ เป็นประมาณนั้นเลยนะครับผมมี2อันเนาะโอเคแค่นี้แหละบ๊ายบาย see you tomorrow กันนะครับผม see you.